หรือไปไสหรือเพิ่นไปเลิงบ่หรือจั่งใด เพิ่นเว้าว่าเงินอันดิจิทัลเพิ่นก็สิเข้าอยู่เดะมื้อนี้หรือจั่งใดของเพิ่น
แม่นบ่
มีแต่ผู้ได้เงินจั่งว่า โอ้ มีผมกับเมียล่ะบ่ได้
โอ้บ่ได้เป็นง่ายๆเด้อคนจนนี่มันต้องผ่านหลายด่านแท้ๆเด้อ
เพื่อสิได้เงินเพิ่นว่า
แม่น
เงินฟรีฟรีนี่บ่แม่นว่าหาไสก็ได้เดะครับ
แม่นครับอ่าเข้าป่าแล้วก็จืดไปเรื่อยใกล้สิเบิดแล้วว่าเนาะน้อยเดียว
ใกล้เบิดแล้วล่ะครับ ก็ไปมีอีกอยู่ทางเข้าบ้านพู้นล่ะก็บ่นั่นดอก